สำหรับตัวเลือกตัวละคร 5 ดาวที่เขาแจกมาฟรี ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าจะเลือกตัวละครไหนดี เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำให้นะครับ มาแล้ว Wuthering Waves กับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Wuthering Waves ได้แล้วที่ LINE Richman Shop ได้เลย และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE Richman Shop เติมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราไม่นับตัวอวยตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเลือกนะครับทุกคนเราได้ตั๋วมาเนี่ยให้เราเก็บไว้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่มีหมดอายุนะเพราะว่ายังไงซะเกมนี้เขาก็มีทั้งตู้มือใหม่เนาะที่เราสามารถลุ้น 5 ดาวได้ 1 ตัวแน่นอน แล้วก็มีตู้เลือกการันตีอีกต่างหากที่เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเลือกตัวละครไหนนะแค่จาก 2 ตู้นี้เราก็มีตัวละครที่แบบเพียงพอจะให้เล่นได้แล้วนะครับทุกคนและก็ในระหว่างนี้เนี่ยที่เขามีการแจกตั๋วสุ่มหรือว่าเราเก็บเพชรฟรีได้จากการทำกิจกรรมต่างๆมาได้เราก็สามารถสุ่มตู้เนี่ยได้เรื่อยๆอยู่แล้วทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ตัวละครพวกนี้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับทุกคนแล้วพอถึงเวลาที่แบบว่าเราต้องการตัวละครนั้นๆมาเล่นจริงๆเอามาปั้นเล่นเป็นทีมที่2ที่3อะไรก็ตามหรือเป็นจังหวะที่ตัวละครนั้นๆกำลังจะอัพดาวขึ้นไปสู่ดาวที่เขาดึงประสิทธิภาพออกมาได้สูงที่สุดเนี่ยเราก็ค่อยใช้ตั๋วนั้นมาเลือกทีหลังก็ยังได้นะครับทุกคนดังนั้นถ้าจะเอาตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะแนะนำเลยอย่าเพิ่งรีบนะครับเก็บตั๋วไว้ก่อนอันนี้คือดีที่สุดแล้วนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวละครเล่นล่ะเราควรจะเลือกตัวไหนดีเนาะอันนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เราจะไม่นับตัวอวยนะเราจะดูกันแค่ประโยชน์ในการใช้งานและก็ความเก่งความคุ้มค่าของตัวละครนั้นนะครับทุกคนซึ่งผมก็จะจัดลำดับความสำคัญให้นะว่าตัวไหนเราควรเลือกมาก่อนเป็นอันดับแรกนะครับซึ่งตัวที่ผมแนะนำมากที่สุดเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกมาใช้งานนะครับก็คือน้องเวลีน่านั่นเองสำหรับ skill auto ของเวลีน่านะครับน้องสามารถ heal ให้เพื่อนได้นะครับผมตามค่าพลังโจมตีของตัวเองเนาะแล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตี 15% ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับซึ่งพลังโจมตี 15% ตรงนี้เนี่ยถือว่าเพิ่มได้เยอะมากนะครับทุกคนแล้วก็เป็นประโยชน์มากในหลายๆสถานการณ์เนาะบวกกับที่น้องมี heal นะครับสามารถเด้งเลือด heal ให้เพื่อนร่วมทีมได้เรื่อยๆเนี่ยไม่ว่าเราจะไปโหมดไหนหรือเราโดนมอนตีมาเลือดลดเยอะๆก็ตามเนี่ยเราก็สามารถใช้น้องในการ heal ได้เลยนะแถมน้องมีกันตายแล้วก็มีโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกต่างหากนะครับแล้วก็โล่เนี่ยเพิ่มได้เยอะมากๆด้วยเช่นกันเนาะและที่สำคัญในระยะยาวนะครับทุกคนยังไม่มีวี่แววว่าจะมีตัว sup 5 ดาวตัวไหนที่คุณสมบัติใกล้เคียงกับน้องหรือดีกว่าน้องเนี่ยเข้ามาแทนที่นะครับซึ่งจากที่มีการ spoil ออกมาบ้างแล้วนะครับผมในตู้ถัดไปเนาะ phase ที่2นะครับก็จะเป็นยินลินนะครับซึ่งคนนั้นเนี่ยเขาเป็น sup DPS ธาตุสายฟ้านะครับแล้วก็ตู้ถัดไปอีกเนี่ยน่าจะเป็นน้องธาตุน้ำนะครับทุกคนแล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นธาตุไฟนะซึ่งทั้ง3ตัวที่จะเรียงกันมาเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนแล้วเนาะซึ่งไม่ว่าน้องธาตุน้ำหรือว่าธาตุไฟเนี่ยจะมาเป็นตัว sup หรือตัวอะไรก็ตามยังไงซะเราก็จะได้ทำ2ทีมอยู่ดีนะครับซึ่งทีมที่1เราก็ใช้เวลีน่าเป็น sup ได้เนาะส่วนทีมที่2เนี่ยถ้าเกิดว่ามีตัวไหนหลุดออกมาเป็นตัว sup นะแล้วเขา sup ได้ดีกว่าน้องเวลีน่าเนาะเราก็สามารถนำไปใส่กับอีกทีมหนึ่งได้เหมือนกันนะครับทุกคนดังนั้นไม่ว่ายังไงก็ตามในระยะยาว 3-4 เดือนหลังจากนี้ยังไงใช้น้องเวลีน่าก็คุ้มนะครับทุกคน ทีนี้ตัวละครที่ 2 รองลงมานะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีเวลีน่าแล้วเนาะแล้วตัวต่อไปเราควรจะเลือกอะไรดี ผมก็แนะนำว่าให้เลือกเป็นคันชาโร่นะครับทุกคน ซึ่งคันชาโร่เนี่ยเขาเป็น damage เดี่ยวที่แรงที่สุดแล้วเนาะในบรรดา 5 ตัวละครนี้นะครับในช่วงเริ่มแรกเนี่ยเราต้องฟาร์ม echo เราต้องฟาร์มของฟาร์ม artifact ต่างๆ ต้องตีบอสหลายตัวมากนะครับการที่มีคันชาโร่จะทำให้เพื่อนๆเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับทุกคนบวกกับถ้าเพื่อนๆมีหลินหยางด้วยแล้วเนี่ยเราก็จะมี DPS ถึง 2 ตัวเนาะแล้วก็เล่นหลินหยางเป็นทีม 1 แล้วก็ใช้คันชาโร่เป็นทีม 2 ด้วยก็ได้นะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะมีระบบธาตุอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าเราใช้ธาตุเดียวกันไปตีเนี่ยมอนจะได้รับ damage ลดลงนะครับอย่างเช่นเราเอาธาตุลมไปตีมอนธาตุลมมอนตัวนั้นจะได้รับ damage ลดลงเนาะหรือก็คือเราจะตีไม่ค่อยเข้านั่นแหละนะซึ่งในกรณีนี้เนี่ยถ้าเรามี DPS ถึง 2 ตัวนะครับเราก็สามารถสลับเอา DPS อีกธาตุหนึ่งไปใช้แทนกันได้เนาะเราก็จะสามารถผ่านบอสตัวนั้นได้ง่ายมากขึ้นนะซึ่งเราสามารถมี 2 DPS ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเปลืองทรัพยากรในการปั้นนะเพราะว่าทรัพยากรของเราเนี่ยเพียงพอที่จะปั้น 2-3 ตัวละครอยู่แล้วเนาะและถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะไม่มีหลินหยางก็ตามและก็ไม่ได้อยากจะสุ่มหลินหยางนะครับเพื่อนๆยังสามารถนำคันชาโร่เนี่ยใช้ได้ในระยะยาวด้วยเผื่อว่ายินหลินจะเข้ามาในตู้ถัดไปนะครับซึ่งถ้ายินหลินมาเนี่ยคันชาโร่จะเป็นตัว damage ที่แรงที่สุดน่าจะเป็น meta ในช่วงนั้นเลยก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นช่วง meta ของธาตุสายฟ้าเนาะยินหลินเอามา sup DPS ให้กับคันชาโร่นะครับบวกกับคันชาโร่ในระยะยาวนะครับยิ่งเราปั้นดาวเยอะเขายิ่งโหดนะโหดแบบเวอร์มากนะครับทุกคนเป็นตัวถาวรที่แบบโคตรเวอร์เลยนะครับผมแต่ว่าเขาต้องดาวเยอะไงประมาณ 4 ดาวขึ้นไปถึงจะเก่งนะในระยะยาวอีก 3-4 เดือนข้างหน้าเนี่ยยังไงทีมไฟฟ้าก็จะยังเก่งอยู่ดีนะครับบวกกับเรามี support เป็นน้องเวลีน่าไปด้วยเนี่ยเอามาเพิ่มพลังโจมตีขึ้นไปอีกนะทีมธาตุไฟฟ้าจะยิ่งโหดขึ้นไปอีกนะครับผมฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับว่าเขาจะไม่ได้เก่งในระยะยาวเนาะช่วงครึ่งปีแรกอะผมว่ายังไงคันชาโร่ก็ยังได้เล่นอยู่นะครับทีนี้นะครับตัวละครที่ 3 ถ้าเพื่อนๆมีคันชาโร่แล้วนะครับมีเวลีน่าแล้วตัวต่อไปควรจะเลือกตัวไหนดี หลังจากนี้เนี่ยจะมีให้ 2 ทางเลือกนะครับก็คือ 1 ถ้าเพื่อนๆมีจี้เหยียนบวกกับมีคันชาโร่แล้วก็มีเวลีน่าแล้วนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆมี 2 DPS แล้วนะครับอาจจะเป็นจี้เหยียนบวกกับคันชาโร่หรือว่าจะเป็นคันชาโร่บวกกับลินหยางหรือเอ็นคอก็ตามไม่ว่าเพื่อนๆจะมีตัวไหนบวกกับมี 2 DPS แล้วนะครับแล้วก็มีเวลีน่าด้วยผมก็แนะนำว่าให้เลือกเป็นเจี้ยนซินนะครับเพราะว่าเขาเป็น sup damage เนาะถึงแม้ว่าในช่วงแรกเราจะยังไม่ได้เอาเจี้ยนซินมาใช้งานนะครับแต่เราเอามาติด ID ไว้ก็ยังดีกว่านะครับผมอาจจะมีบางสถานการณ์ที่เราจะได้ใช้งานเขาอยู่เนาะคือเขาเก่งนะไม่ใช่ไม่เก่งถ้าใครได้ลองเล่นเนี่ยจะรู้ว่าเขาเก่งมากสามารถ buff เกราะได้นะครับผมถ้ามีเกราะเนี่ยก็ heal ได้ด้วยเนาะบวกกับการเคาน์เตอร์ต่างๆนานานะครับแต่ว่า damage เขาน้อยไปหน่อยนะถ้าใส่เจี้ยนซินเข้าไปเล่นเนี่ยทีมก็อาจจะขาด damage นิดนึงนะครับบวกกับกว่าเขาจะสามารถใส่เกราะได้นะเขาต้อง ตีเก็บเกจนะครับทุกคนซึ่งกว่าจะเกจเต็มกว่าจะได้กดใช้กรออะไรอย่างนี้มันค่อนข้างเสียเวลาไปเยอะนะซึ่งมันเสียโอกาสในการที่จะเปลี่ยนไปใช้ตัว DPS มาทำ damage นะครับดังนั้นเนี่ยช่วงแรกๆคนก็เลยไม่ค่อยนิยมเล่นกันแต่ว่าในช่วงหลังถ้าเพื่อนๆมี Echo ดีๆนะครับมี regen พลังงานเยอะๆตีแป๊บเดียวเจียนซินเกตเต็มแล้วก็กดโล่ได้อะไรเงี้ยเจียนซินเขาก็ยังเป็น sub DPS ที่โหดมากๆอยู่ดีนะครับใครยังไม่เคยเล่นเนี่ยลองไปเล่นเลยนะไม่ใช่ไม่โหดนะครับเขาโหดแต่แค่ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เหมาะกับการนำมาใส่ทีมเล่นนั่นเองทีนี้ทางเลือกที่2ในกรณีที่เพื่อนๆมี DPS แค่ตัวเดียวอย่างเช่นอาจจะมีแค่คันชาโร่ตัวเดียวเนาะหรือจะมีลินหยางตัวเดียวมีเอ็นคอตัวเดียวอะไรอย่างนี้นะครับผมตัวละครต่อไปที่เราต้องเลือกเนี่ยต้องเลือกเป็น DPS อีกตัวหนึ่งนะคือหลักๆเนี่ยให้เพื่อนๆพยายามมี2 DPS ใน ID เดียวนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้สลับกันใช้เนาะหรือว่าแบ่งทำเป็น2ทีมนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วการทำ2ทีมเนี่ยยังไม่ได้จำเป็นนะสำหรับช่วงแรกเพียงแต่ว่าเราเอามาเผื่อไว้ก่อนก็ยังดีนะครับบวกกับตัวละครนั้นเราก็ยังไม่ได้มีด้วยไงให้เราเลือกตัวละครที่เรายังไม่มีนะครับเพื่อนๆขาดตัวละครตัวไหนเนี่ยก็เลือกเข้ามาก่อนเนาะการที่เรามีตัวละครใน ID ไว้หลากหลายเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ใช้งานก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราปั้นตัวใดตัวหนึ่งตันไปแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาได้ปั้นตัวใหม่อยู่ดีนะครับทุกคนดังนั้นมีไว้ก่อนเนี่ยยังไงก็คุ้มนะครับเอาง่ายๆเลยพยายามทำให้มีน้องเวลีน่าเนี่ยล็อกไว้เลยนะครับ1ตัวแล้วก็อีกที่เหลือเนี่ยให้มี DPS 2 ตัวในทีมนั่นเองนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆมีทั้ง DPS 2 ตัวแล้วมี support 1ตัวแล้วก็ค่อยมาเลือกเป็นเจียนซินนั่นเองหลักการง่ายๆแค่นี้นะครับผมและทีนี้ตัวที่4กับตัวที่5เนี่ยอันนี้จะให้นับเป็นตัวอวยหรือว่าความชอบส่วนตัวแล้วเพราะว่าลินหยางกับเอ็นคอเนี่ยผมมองว่าระดับเขาเท่ากันนะครับให้เป็นอันดับที่4เท่ากันก็ได้แต่ว่าอยู่ที่ทางเลือกเนาะว่าเพื่อนๆอยากจะเลือกเป็นตัวไหนแต่ถ้าถามผมนะผมจะชอบเอ็นคอมากกว่านะครับถ้าจะให้อันดับ4ก็ให้เอ็นคออันดับ5ให้ลินหยางประมาณนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าลินหยางไม่เก่งนะครับทุกคนผมแค่แบบไม่ค่อยชอบสไตล์การเล่นของลินหยางเท่าไหร่แค่นั้นเองเอ็นคอเนี่ยเขาเล่นได้ง่ายกว่าเนาะตีใกล้ก็ได้ตีไกลก็ได้นะครับเอาไปเคลียร์มอนในแผนที่ต่างๆแบบมอนหมู่หรือว่าเราไปผจญภัยเก็บกล่องฟาร์ม echo อย่างเงี้ยใช้เอ็นคอจะเล่นได้ง่ายกว่านะครับแต่ลินหยางเนี่ยเขาเป็นโจมตีเดี่ยวเคาน์เตอร์อะไรประมาณนั้นนะซึ่งมันเล่นยากนะครับทุกคนผมก็เลยแบบว่าชอบลินหยางน้อยกว่าเอ็นคอนั่นเองแต่ว่าอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเนาะจะเลือกตัวไหนก่อนก็ได้นะครับแล้วทีนี้กรณีสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีครบทุกตัวแล้วล่ะนะครับมีทั้ง5ตัวเลยนะจี้เหยียนก็มีอีกต่างหากแบบเป็นคนที่แบบดวงดีมากไม่ก็เติมเยอะมากประมาณนั้นซึ่งในกรณีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราอาจจะเก็บไว้ก่อนก็ได้อย่าเพิ่งเลือกแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะอัพจริงๆล่ะแบบไม่สนใจอะไรเลยยังไงก็จะอัพตอนเนี้ยอยากเลือกมาอัพตอนนี้เลยนะซึ่งตัวละครที่ผมชอบนะที่ผมจะอัพก่อนจริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นคันชาโร่นะครับทุกคนจริงๆควรจะอัพเวลีน่าก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าที่1ดาวของเขาเนาะเขาจะเร่งเลือดได้นานมากขึ้นนะครับแล้วก็จาก 19% นะครับผมขึ้นมาเป็น 20% เนาะคือไม่ได้ฮิวแรงขึ้นมากเท่าไหร่อ่ะแต่ประเด็นคือระยะเวลาในการที่เลือดจะเด้งเนี่ยจะอยู่ได้นานมากขึ้นนะซึ่งอันเนี้ยจะเป็นประโยชน์กับทีมของเรามากๆนะครับแต่ว่าในส่วนของ1ดาวของคันชาโร่เนี่ยแค่เพิ่มพลังงานนะครับทุกคนซึ่งมันไม่ได้ดูแบบโหดไม่ได้ดูเก่งอะไรเลยอัพมาก็แบบเหมือนเปลืองดาวไปเฉยๆประมาณนั้นนะแต่นะครับทุกคนผมมองว่าการที่เรา อัพดาวไว้ก่อนแรกๆเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับในระยะยาวเนาะที่พอเราได้ตัวละครซ้ำมาเนี่ยเราก็จะได้สามารถอัพขึ้นไป2ดาว3ดาวได้ไงแล้วพอคันชโลขึ้นไป4ดาว5ดาวได้เนี่ยเขาก็จะกลายเป็นตัวโหดมากๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่เห็นผลแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันจะค่อยเห็นผลมากขึ้นเรื่อยๆเนาะอารมณ์ประมาณว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับผมก็อดใช้ไปก่อนนะตอนนี้พอได้มาเยอะๆอัพดาวขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายพอเขาได้ดาวเยอะๆแล้วนะครับผมตอนนั้นเขาก็จะเก่งแบบก้าวกระโดดนะ ID ของเรามันก็จะไปไวมากขึ้นนะครับคือมันจะคุ้มค่าแน่นอนอ่ะในช่วงหลังๆเนาะดังนั้นถ้าถามผมส่วนตัวเนี่ยคือผมคาดหวังในการปั้นคันชโลในระยะยาวนะครับแล้วก็ผมตั้งใจจะเล่นยินหลินด้วยเนาะก็จะเล่นเป็นทีมไฟฟ้านะครับดังนั้นในเมื่อผมตั้งใจแบบนั้นแล้วผมก็เลยคิดว่าผมจะเอามาอัพคันชโลเนี่ยขึ้น1ดาวก่อนดีกว่านะครับผมจากนั้นถ้าได้มาเพิ่มเติมหรืออะไรยังไงเนี่ยตัวต่อไปที่จะอัพดาวก็คงจะเป็นเวรีน่านะเพราะว่าน้องเขาจะได้ใช้ในระยะยาวมากจริงๆนะครับส่วน1ดาวของตัวละครที่เหลือเนี่ยอันนี้ผมขอไม่ออกความเห็นละกันนะครับทุกคนเพราะผมมองว่าผมไม่ค่อยได้ใช้งานนะอันนี้ก็อยู่ที่แรงอวยของเพื่อนๆและก็อยู่ที่การใช้งานของเพื่อนๆเลยละกันว่าเพื่อนๆจะได้ใช้ตัวละครพวกนี้หรือเปล่าถ้าเพื่อนๆใช้นะครับอย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะใช้ลินหยางเป็น DPS หลักของเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้หลักการเดียวกันกับผมก็ได้เนาะก็คืออัพลินหยางไปก่อนเลยไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าความสามารถ1ดาวของเขามันจะคุ้มไหมอัพไปแล้วเขาจะเก่งหรือไม่เก่งยังไงถ้าเราตั้งใจว่าจะเล่นหลินหยางเป็น DPS หลักอยู่แล้วแล้วก็รอทีมใหม่ๆตัวละครใหม่เอามาเข้าทีมให้กับหลินหยางได้เก่งมากขึ้นอยู่แล้วเราก็อัพเขาไปได้เลยนะครับ Encore ก็เช่นกันนะครับเพื่อนๆเล่น Encore เป็นหลักก็อัพ Encore ไปได้เลยนะครับทุกคนโอเคโดยรวมแล้วสรุปก็ประมาณนี้นะครับทุกคนผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ